Yeah, we can. Uh,
<laughs> โอ้มันมากเลย
Your name is Puma now. Uh, yes, you don't need the shoe, okay? Yes, you shoe right there, okay?
ครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พามาดูน้องช้างเขาสปาโคลนกันนะครับผม นี่ปล่อยอุ๋งอิงกับพี่หยาดฝนนะครับผม เล่นโคลนให้ดู <laughs> อุ๋งอิงลงไปนอนละ มันเขาอะ ก็ช่วงนี้รอนะครับผมรออ่า นักท่องเที่ยวอยู่นะครับผม เราก็จะให้น้องๆได้รีแลกซ์ก่อนเนาะนะครับผม สักเล็กน้อยนะครับวอร์มเครื่องนะครับ <laughs> อุ๋งอิงสนุกเลยอุ๋งอิง สไตล์เดิมนะครับชอบมุดใต้ท้องพี่นะครับผม ดูมอมแมมหมดแล้ว ตอนนี้ชุบแป้งทอดนะครับผม <laughs> ชุบแป้งแล้วนะครับพร้อมทอดแล้วนะครับตอนนี้ พี่หยาดเขาก็จะเล่นแบบซอฟต์ๆหน่อยนะครับผม เอาแล้ว พี่พลอยมาแล้วครับพี่พลอย น้องอุ๋งอิง เดินไปไหนหาที่มาเหมาะเหรอ ก็จะปล่อยบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆเนาะนะครับผม พอน้องได้แบบรีแลกซ์นะครับ เอาเนี่ย ต้นทุเรียนเขา เดี๋ยวเผลอไม่ได้ครับเดี๋ยวถูต้นทุเรียนครับเดี๋ยวงานงานเข้านะครับผม ไปไปไปนู่นไปเออ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดจบไว้ก่อนเนาะนะครับผม มีอะไรจะอัปเดตให้ดูนะครับเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ